สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Greancastgameing Channel วันนี้ก็มาอยู่กับผมbokybookนะครับ กับเกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง Alpha นะฮะ อยู่ของอ่าอยู่เซิร์ฟ SurvicraftPE หรือเซิร์ฟพี่เอกกี้นั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้เขามีการชุลมุนอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ เห็นว่าจะแบนแบนอะไรก็ไม่รู้ คนทำผิดกฎมั้ง น่าจะใช่ เขาก็เลยจะแบนแบนกันอยู่ หาหลักฐานอะไรกันอยู่ ผมก็เลยทำการขอปิดไฮตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องรบกวนเรานะฮะ ในการอัดคลิปนี้นะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะ จะมาแจกเพชร คลิปนี้จะมาแจกเพชรคนที่อยู่ใน ที่อยู่ในในเซิร์ฟนี้นั่นเอง แบบเดี๋ยวจะไปแจกที่ home zone ฮะ ตอนนี้ผมก็ซื้อเพชรมาสาม stack นะฮะ ก็มีหนึ่ง สอง สามนะฮะ มีสาม stack นะฮะ stack นี่ก็คืออ่าหกสิบสี่หนึ่งกองนั่นเองนะฮะ เขาเรียกกันว่า stack นะฮะ ก็มีสาม stack หรือสามกองเพชรนั่นเองนะฮะ ก็ซื้อมาอ่า stack ละสี่พัน หมดไปเท่าไหร่ สี่สามสิบสองหมื่นสองนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวค่อย พี วี พี เก็บตังค์เอา เราก็จะไปแจกของกันดีกว่า แจกของคนที่อยู่ใน home zone แล้วก็ คนจะผมจะดูด้วยนะฮะว่า ว่าเขามีของไหม ถ้าเขาแบบตัวโล่งๆเงี้ยผมก็จะแจกนะฮะ แต่เหมือนรู้แต่รู้สึกว่าเฮ้ยนู่นเจอคนแล้วเจอคนแล้ว ไม่รู้ว่าใส่ชุดอะไรหรือเปล่า ไม่ใส่ไม่ใส่ ใส่แค่รองเท้าเอง รองเท้ากับหมวกอ่าเดี๋ยวแจกสองคนนี้แหละครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์โหน่งครับ
สวัสดีครับ สองคนนี้
เชิญคุณนายคุณนายนะคุณนายกลัดดู
เชิบเชิบ
อาจารย์โหน่งครับผมว่าต้องมี
เขาจะตอบรับเราไหม
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
เอ๊ะโดนบล็อกอีกแยะอะไรอ่ะ เดี๋ยวกะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะแจกเขาแบบไอ้นั่นเลย แจกสองสแต็กไปเลยนะฮะ
สองพันนี่ก็เรียกว่า
มาดอนน่ะ
อ่า เราเขาตอบนะฮะ ถ้าเขายิงก็ไม่ให้นะฮะ อ่าคนนี้ตอบแล้ว
ครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ
แต่อันนี้ไม่นั่นอะ
ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า
ทำไมมันไม่ตอบทั้งนั้นผมขอ เอฟ เค ใช่ไหม เอฟ เค Star Gamer What ค้าง What the fuck เอฟ เค นะฮะ เอฟ เค underscore star gamer เอ่มเดี๋ยวเราจะ ที พี เขาแล้วก็ อ่า โอ้ย ชึบชึบชึบเดี๋ยวเราจะ ที พี เขามาแล้วก็แจกนะฮะ
และเชดดาร์ชีสมาพร้อมชุดสุด
เฮ้ย มีคนอยู่งั้น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเรื่องล้างแผล มีตัวอย่างโซเดียมคลอไรด์ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
บินมาตรงไหนก็ไม่รู้
เปิดทิ้งเจาะ
นี่แล้วกัน
น้ำเกลือล้างแผลซาลายแคร์เป็นน้ำยาปลา
เอ่ม
และไม่แสบแผลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทับ ที พี เอฟ เค underscore สะอะไรก็ไม่รู้แล้วก็โบกี้ตึบ
เครื่องเสียซ่อมด่วน
อ๋อ
เดี๋ยวไปรับที่เชียงใหม่
ซ่อมที่นี่รับสาขาไหนก็ดีนะแวะโมบายชัวร์ครบวงจร on the way
อ่า
จุดเริ่มต้นแห่งความมันบันบัน
คุณออก
รสดั้งเดิมและอีกสองรสใหม่พิเศษซื้อบันบันขนาด
กล้องอยู่นะ
เจ็ดสิบ กรัม รสใดก็ได้สองซอง รับสแตมป์เก้าบาท วันนี้ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมศกนี้
ประกันรถยนต์ออนไลน์ ไดเรกเอเชีย ดอท คอม มาอย่างเร็ว
นั่นแม่งหนีเลย
ไดเรกเอเชีย ดอท คอม การันตีมาภายใน สามสิบนาทีมาช้ารับเลยคูปองแทนเงินสด
อีกอด
หนึ่งพัน บาท โทรเลย ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด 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 เจ็ด
อ่ะในเมื่อเขา
ยมรสชาติใหม่
ไม่ต้องการเราก็จะไม่ให้นะฮะเราก็ไม่ได้อยาก
คน
ตื้ออะไรเขานะฮะ
แบนเหนียว
อ่า ก็ช่างเขานะฮะเราอุตส่าห์ ที พี เขาไปสองรอบแล้ว แต่เขายังจะหนีก็เรื่องของเขานะครับ
อุตส่าห์บิน แผ่นดินเพื่อหานาฬิกาอีกรุ่นหนึ่ง
ปึ๊บ โอ้อีกห้านาที จะรี
คว้าน้ำเหลว สุดท้ายผมมาได้ที่ King Power บ่อยสุด เพื่อเวลาช็อปที่สนามบินได้ของชัวร์
What?
แพนโดเตรียมพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ โพสเน็ตแพนโอมิสเตอร์ดริงมาคอลลาเจนโปรเปปไทด์
เอ่ม
ห้าพัน มิลลิกรัม ซื้อมิสเตอร์ดริงกลูต้าหรือคอลลาเจนวันนี้รับทันทีสแตมป์สามรวมมูลค่า เก้า บาท ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เอ่อทำการหวัดดีก่อนนะฮะ ไอ้สังคนหวัดดี
กดดอกจัน ห้า สี่ สี่ สี่เหลี่ยมและโทรออกฟรีถึง สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับ จาก เอ เอส มีสามศูนย์
F
ชิงช้าเพลงฮิตเวลาใหม่
เอ่อดีเข้าไปก่อน ถ้าเขาตอบก็จะ ที พี ไปนะฮะ ฟิล์มไทยแลนด์ ฟิล์มไทยแลนด์เหรอ
อัปเดตเรื่องราวน่ารู้
ตุ๊กตาไก่นะคะเรามีไว้แล้วจะ
เอ่อ
active เพิ่มมากขึ้น
เอ่ออ่า
อ๋อไก่แบบนี้
ตอบแล้วไทยแลนด์
ได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไทยแลนด์อ่า
มากค่ะ
เดี๋ยวเราจะ ที พี เข้าไปนะฮะ
ค่ะนายคมสันกีเข้มค่ะ
เอ่อ ตอนนี้คุณเต้เขาอยู่นี่นะฮะ ลุงเต้ ลุงเต้ ทับ ที พี
ติดตามความเคลื่อนไหวของศิลปินไมค์ทองคำทั้งแปดคนได้ก่อนใครในชิงช้าเพลงฮิตเวลาใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เที่ยงคืนครึ่งแล้วคุณจะฝันดี
F I L M เหรอน่าจะอย่างนี้นะ คุณออก
วัดกระป๋องโรซ่า
กล้องอยู่นะ
เค เอฟ ซี
อ่า ออกกล้องอยู่ ออกกล้องอยู่
เรียนชาเรียนชากว่าจะได้เงินคุณยายสลัด
เชฟ
นอกด้วยนะคะ
ฟึบ
ไม่ห่ามเกินไป ไม่งอมเกินไป แล้วก็ช่วยนะคะตัดไปห้าพันด้วยนะคะคุณยาย
ต้องการไหม เขาเงียบเลย โอ้ อีกสามนาที
อุ้ย
อ่านก็ไม่ออกเนี่ย
ไม่
อะไรแก้ว
สาราคนเต้าหนึ่งเล่มครับ
โอเคครับ ไม่ต้องการ
อ้าวทำไมพี่เฉยไม่วางแผงช้าเหรอ
ไม่ใช่ ฉันไม่รับมาขายแล้วเนี่ยฉันเอาแต่หนังสืออย่างฝรั่งฝรั่งอีออะไรพวกเนี้ยเอามาขาย
<laughs> ต้องการ
เพราะว่าไอ้อเขาจะอุดหนุนฉัน
โอ้โหเอ๊ะแก้วของพี่เฉยไม่เท่าไหร่นะดูของนายแจ๋
เอ้ยสองสอง สองสองมาไง
ดูไม่เหรอแจ๋
ก็คุณนายกระหล่ำเนี่ยครับให้เราซื้อแต่ผักผักแล้วก็ผักครับ
ทำไมอะ
ปึ๊บ
ทำไมอะผักอะ
ชึบ
ก็เห็นเขาบอกว่าเป็น
อ่ะ แจกไปนะฮะ
ชีวจิตอะไรเนี่ยครับ
ใช่แล้วพวกเราก็เลยต้องเอาใจ
เอาไปเลย ให้
แกเล่นตีเช็คที่ใส่ตัวเลขไม่มีเซ่
เก็บดิ เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย
โอ้
ทำไมมึงไม่เก็บเลยควาย
ย
ตี ใจเย็น
แล้วเราจะกรอกกันยังไงดีฉันว่านะ ฉันจะกรอกสักสองหมื่น
ฟิว
เฮ้ย ต่อสองหมื่นได้ไงอะถ้าเกิดพรุ่งนี้คุณนายสั่ง
แป๊บนึงลุงเต้
อีกอะจะได้ร้อยเลขนะอ้าวมันได้เลยสองหมื่นเหรออุ้ยโง่เนี่ยแก้วกับแกคิดถูกก่อนเลย
อื
นี่แก้วพี่ช่วยเห็นว่านะกรอกสักสี่หมื่นกำลังสวยตัวเลขกำลังสวยเลยนะแก้วลูกเจ๊โง่เอ้ยเอาไว้กรอกวัน
ม ชึบ
แจ
สุดท้ายสิ
เอิ่ม
ใครกลับนะเขาก็กรอกเป็นแสนเลย
ผมว่าผมยังให้ไม่ได้แน่เลยเนี่ย
เขาไม่ได้กรอกตัวเลขไว้เขากลับไว้เขากรอก
กลัวว่า เฮ้ยชึบ
ต่อให้รู้เลย
เอานี้ไปให้เขาเลย
ทำเพื่อเงินกันทั้งนั้นเลย
ชึบ
แต่แก้วจะก่อกี่แสนดีนะ เพื่อเงินรู้พูดไปนั่น
โอ้ ได้
ตัวเองนั่นแหละแต่ว่าผมจะกรอก
ให้แล้วนะ
เออไปได้เงินสองพันแล้วปวดกระดูกกระเดี่ยวหมด อ่ะ โอ้โห เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าเอากุญแจบ้านผมไปปั๊มมาแล้วก็มาเปิดบ้านเองเนี่ยฮะ
โอ้ย
นี่มานั่งดูอะไรเนี่ย
อีกหนึ่งนาทีคน ไม่ไหวแล้ว ต้องมีสอง part แน่
นี่เดี๋ยวดูดิที่จกให้ตายเดี๋ยว อย่าเสียงดังทำไมอ่ะ
เดี๋ยว รอยี่สิบวิ โอ้โห เหลือเวลาอีกสี่สิบวิ
บุ๊กมึงจะกิน
fuck
อะไรไข่ตุ๋นไหม
ฟึบไม่
เข้ามาให้ได้
ถ้ากินแล้วจะกินอะไร
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
กำลังใจวันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอางี้ดีกว่า
แล้วจะกินอะไร
เดี๋ยวจะ
ถ้าใครพูดกับน้องคนนี้ได้แล้วมี
โอเคครับ ก็หลังจากที่เซิร์ฟรีไปนะฮะ แล้วก็ให้เพชรไปหนึ่ง stack แล้วเลย มาเจอสองคนนี้นะฮะ ก็จะทำการทักเขาก่อนนะฮะ ถ้าเขาตอบยังไงก็เดี๋ยวจะให้ทั้งสอง stack เลยนะฮะ เพราะเหลือสอง stack นะครับ อ่า โอเค คุณออกกล้องเลยนะเนี่ย
เอยบุ๊กก็ดูดูในเน็ตเขาคิดเท่าไหร่ที่โรงเรียนน่ะที่ต้องสอบอ่ะ
ออกไปหนึ่งแล้ว นี่นะครับ ห้า หนูรู้ของหนูนะ
คิดเท่าไหร่นะ
ห้า โอ้ย รำคาญจริงไรจริง
ธนาคารกรุงไทย
ถามอะไรก็ไม่รู้ วุ่นวาย
สวัสดีครับติดตามข่าวต้นชั่วโมงเวลา
คนเขาจะอัดคลิป
สิบห้านาฬิกากับผมพันธ์เพิ่มพูนครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสชครับได้เชิญนายมีชัยฤชุพันธ์สมาชิกคสชเข้ามาพูดคุยที่ทำเนียบนะครับว่าจะรับหรือไม่รับตำแหน่งประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
เออ เรียกอยู่นั่นแหละ อ่ะไม่มาไม่ให้ละ ในเมื่อเขาไม่มาเนาะ
โดยขณะนี้ตนมีรายชื่อกรรมการทั้งหมดแล้วซึ่งต้องรอดูว่ารายชื่อแต่ละท่านมีความเหมาะสมหรือไม่ซึ่งหากนายมีชัยไม่รับก็จะหาคนใหม่มาแทนเพราะมีหลายคณะเสนอรายชื่อเข้ามาอาทิคณะรักษาความสงบแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาติสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับ
จะมาไหม มาไหม จะมาไหม จะมาไหม
ซึ่งล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่านายมีชัยได้เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลทันทีครับหลังหารือนานกว่าหนึ่งชั่วโมงโดยไม่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่านายมีชัยรับตำแหน่งหรือไม่ครับ
เอาไหม
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบงนะครับซึ่งมีพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานพิจารณาโครงสร้างราคาแอปก๊าซ
ไป เขาเอาก็ให้
แอล พี จี เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อื ม
มีมติให้ปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันของก๊าซ
เฮ้ย
แอล พี จี ครับเหลือ แปดบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม เพื่อให้ราคาขายปลีกก๊าซ แอล พี จี เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เอ
คงเดิมที่
ซี
ยี่สิบสองบาท ยี่สิบเก้า
วีพี
สตางค์ต่อกิโลกรัมมีผลตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมเป็นต้นไปครับ นอกจากนี้ครับที่ประชุมกบงยังเห็นชอบให้ปรับเพิ่มอัตราเงินชดเชยจาก
อืม ไม่เป็นไร โอเค ง่าย กว่าจะแจกได้ เห็นละ ไป คือไปแล้วนะฮะก็ โอเคก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะฮะ อยากให้ผมทำอะไรในเซิร์ฟไหน ให้ผมอัดคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะหรืออัดอ่า add ไลน์ add เฟซมาได้นะครับวันนี้ก็มาแจกของกันเพียงเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปปั๊มเงินต่อแล้วนะฮะหมดไปทั้งหมื่นสองนะฮะ <laughs> โอเคครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ